ครั่งรัก แหมคลั่งรักอะไรขนาดนี้เนี่ยเอ้ยเขินหมดแล้ว ผมไม่เป็นไรหรอกครับ ผมยอมได้ทุกอย่าง ไม่เป็นไรหรอก ผมน่ะเก่งทุกอย่างอยู่แล้ว พี่ชายทำไมพี่ชายไม่ช่วยหนูเลยอ่ะ หนูทำงานอยู่คนเดียวเนี่ย มาช่วยหนูหน่อย หนูจะฟ้องแม่นะ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันไม่ทำหรอก ทำคนเดียว ถ้าเธอฟ้องแม่แม่ก็ไม่เชื่อแกหรอก ฮ่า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 ในใจของนานา เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในใจของนานาทำไมกันนะวะทำไมพี่ชายไม่ช่วยอะไรเลย นั่งยืนอยู่ได้หืมอย่างนี้ฉันก็ต้องทำแผนแล้ว แผนแผนแผน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ๋อ สิ่งที่พี่ชายเกลียดก็คือ สิ่งที่พี่ฉันจะต้องทำแผน ทำแผนทำสงครามกับพี่ดีกว่า พี่จะได้เลิกทำฉันก็เป็นคนชนะพี่ชาย อีนั่นนั่นนี่แน่แกโดนซะโอเคค่ะทุกคนต่อจากนี้อาจจะมีไอ้เจ้าพวกนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่อยากว่า ไม่อยากว่าทุกคนขอนะ หนึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นมา โอ้ยพี่ชายผมยังไม่ช่วยนี่นี่นี่นะปังจิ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 ปักปักเฮ้ยน้องสาวแกก็ทำไปคนเดียวแซ่ฉันอยากทำด้วยกับแกเฮ้ยพวกคุณกำลังทำอะไรที่ร้านผมเนี่ย ร้านของผมพังหมดแล้วหนึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นโถแป๊บนึงโถฉันแพ้นั่นได้ยังไงอะเหม็นแฟเลย อยากครับก็มีแพ้ มีชนะบ้างครับใจเย็นๆ หนึ่งชั่วโมงหลังจากนั้น เฮ้ย ขอบคุณ นี่แค่ขอบคุณไม่ได้นะครับ ผมอุตส่าห์ช่วยนะ ทำไมเป็นคนอย่างเงี้ยเนี่ย ก็บอกเองนี่ ว่าจะช่วยไม่ต้องผลทำไม่ต้องการของตอบรับ ฉันก็แค่ขอบคุณเป็นไรอ่ะ ทำไมอ่ะ เดี๋ยวนะ คุณอย่าเพิ่งทิ้งผมไปสิ ผมยังอยากให้คุณอยู่อยู่เลย ไปเจอกัน อี พี สองนะจ๊ะ